สวัสดีครับเบียร์บ้านใหญ่นะครับ วันนี้จะมาวิเคราะห์คู่ อูนิโอนเบอร์ลินจะพบกับบูรุเซียดอร์ทมุนด์นะครับเป็นบุนเดสลีกาของเยอรมันประจำวันศุกร์ที่ 18 ธันวาคม 2513 ครับจะคิกออฟกันในเวลาตี 2ครึ่งที่สนามสตาดิโอนอันแดอัลเทนฟอร์เตเลยนะครับผมเป็นทางเจ้าบ้านของอูนิโอนเบอร์ลินนะครับผม rate ราคาบอลไทยอาจจะมีราคาโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ต่อปอ54 แล้วก็จะต่อครึ่งลูกครับผม อ่าฮะแต่ผมแนะนำให้เล่นราคาปอนด์นะครับ ของผมจะอยู่ฝั่งทางด้านดอร์ทมุนด์นะครับ เรามาดูความน่าจะเป็นของเกมอูนิโอนะครับ ฟอร์มช่วงหลังยังสามารถเล่นได้ดีแม้สามารถทำได้เพียงกลับมาเก็บผลเสมอติดกัน 2 นัดหลังสุดนี้ทำให้เสมอรวม 3 ใน 4 นัดหลังสุดนะครับส่วนทางด้านดอร์ทมุนด์ฟอร์มระยะหลังนะครับมีสัญญาณที่ดีขึ้นกลับมาเข้าวินในเกมแรกในรอบ4นัดที่ผ่านมาครับสำหรับเบียร์บ้านใหญ่เบียร์ขอฟันธงว่า จะเป็นฝ่ายโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับเสือเหลือง จะคว้าชัยได้ครับผมโชคดีทุกคนครับ ราคาเสมอเล่นได้ ราคาปอเล่นดี ราคาครึ่งลูกก็ ดูเวลานาทีที่เหมาะสมครับ แต่ไงให้ตามดอร์ทมุนด์ครับโชคดีทุกคนครับ